สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วุ่นวายเนาะ เก้าโมง เก้าโมงเท่าไหร่ โอ้จะสิบโมงแล้วค่ะ เหลืออีกห้านาที สิบนาทีนะคะ วันนี้วันที่สี่เนาะ บุญสำเร็จเรียบร้อยนะคะ บุญสำเร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างเนาะ คุณสุทอดกฐินเรียบร้อย ถ้าใครติดตามคุณสุก็จะเห็นเนาะ เห็นงานที่คุณสุไปนะคะ นะ คุณสุก็ เนาะ อาริโอก่อนไป วันนี้ยุ่งเพราะอะไรคะ ไปตลาดนะคะ ไปตลาดเช้า ไม่ คือไม่ได้ไปในรอบโอ้โห เป็นปีๆเนาะ ปีสองปีหรือเปล่า ไม่ได้เดินตลาดนะคะ ไปซื้อไก่เพื่อมาอ่อมนะคะ ซื้อปีกไก่เพื่อมาทอดน้ำปลาให้หลานทาน หลานบอกเขาหยุดถามเขาเมื่อคืนเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ไปโรงเรียนก็เลยทอดปีกไก่ให้เขาทาน แล้วก็น้องโอนน้องอันตึงจะทอดอีกทีหนึ่ง พอดีคุณสุอ่อมไก่ให้เพื่อนบ้านนะ พี่สาวน้องหนิงก็มาจากเมืองนอกอะค่ะ มาจากเมืองนอกคุณสุอ่อม คุณสุอ่อมไข่ คั่วไข่ คั่วไข่ให้รอบหนึ่งแหละ ใส่ตู้ใส่ตู้เวฟให้ไปทาน คือถ้าคนอยู่เมืองนอกถ้าเขาได้ เห็นทุ่งนาหมายว่าอาหารที่มัน มองเห็นทุ่งนาเลยอะผักกระแยงผักชีลาวตะไคร้ใบอะไรอย่างเงี้ยใบมะกรูดอะไรเงี้ย สุดเลยอ่อม อ่อม อ่อมไก่อะใส่ใบแมงลักผักชีลาวใส่ใส่มะ อ่า ลูกขนุนเล็กๆอ่ะอ่านะแล้วก็มะเขือนะคะนะ แล้วก็ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำกำลังบานหน้าหนาวนะคะ ก็เลยคือต้องการให้มันมีผักอะ อ่อมไก่ใส่เครื่องในด้วยนะคะนะอ่อมเสร็จก็ ตักไปให้ก่อนอาการให้นะคะ เวลาเราทำอะไรก็ช่างนะคะทำอะไรก็ช่างถ้าเราคิดจะให้นะคะ เราแจงหม้อหนึ่งแต่ว่าหม้อหนึ่งเราทำเจ็บใส่หม้อหนึ่งถ้าเราจะถวายพระตักใส่ตักแยกออกมาใส่เป็นโตไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะให้เพื่อนบ้านตักให้เพื่อนบ้านก่อนนะคะ อ่าคือให้พระแล้วก็ ไปไปจังหันไปเพลให้พระแยกออกมา แล้วก็ตักให้เพื่อนบ้านก่อนไปส่งเพื่อนบ้านก่อน ตัวเองค่อยทีหลังเนาะถ้ามีญาติก็ให้ญาติก่อนแล้วเหลือค่อยว่ากัน อันนี้คือการให้นะคะ คุณสุก็จะทำอย่างนี้ประจำนะคะ เพราะว่าคุณยายพาทำ คุณยายจะตักดีๆให้เพื่อนบ้านก่อนนะคะแจกแจกแจกหลายบ้านพอเหลือติดหม้อก็ทานนั้นแหละค่ะ อันนี้คือการให้นะคะคือจาคะนะคะ เราจะได้กุศลที่ เต็มเปี่ยมเต็มร้อยหนึ่งก็คือเราตื่นมาทำเราตั้งใจทำนะ <laughs> สองสองสังขารที่ไม่พอมาปวดคอเดินไปให้ออกร้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงขาว่ายังไม่ทานยาเลยสิบโมงแล้วนะพี่ก็บอกว่าเดินมาทำไม ก็เราไม่เดินแล้วจะทำไงแต่ก็ติดก็ไม่ไกลกันนะคะประมาณไม่น่าจะถึงสิบเก้าถ้าไปกลับก็สิบเก้าอยู่เนาะโอเคมา <laughs> ใส่แล้วใส่แล้วอาหารเช้าสุกสุก็จะกินอ่อมแล้ววันนี้อันนี้ใส่น้ำผึ้งนะคะ สุก็จะกินอ่อม <laughs> โอนตินอยู่เนาะ เจ้าคนคนละมุมนะคะนะสุก็จะกินอ่อมไก่แล้วก็ สั่งข้าวเหนียวมาสิบบาทแล้วก็นึ่งป่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวทานนึ่งป่านึ่งปลานิลนะคะนะโอเคตอนนี้คุณสุใส่ผ้าแพรวากาฬสินธุ์นะคะคุณสุเอาไปตัดนะคะเห็นมันนะคะคุณสุต่อข้างในนะคะถ้าต่อข้างในเจ็ดสิบบาทนะเพราะว่าหน้าเขาจะแคบเนาะคุณสุก็ต่อเพื่อให้ใส่สบายนะคะเพื่อใส่สบายเนาะตัวนี้คุณสุก็ขายบ่อยแล้วนะคะขายจนลูกค้าเบื่อแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยเอามาใส่เพราะว่าคุณสุก็จะใส่สี สีเหลืองให้มันถูกกาลเทศะก็คือวันจันทร์นะคะส่วนนางวันนี้คุณสุก็คงขายขาวดำเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะว่า นะเพราะว่าคุณสุลืมไปลายหนึ่งค่ะนะลืมไปลายหนึ่งนะคะ ลืมไปลายหนึ่งก็เลยต้อง เอามา เอามาขายเพราะอะไรลืมนางนะคะเนาะลืมนางไปเลยนะคะ ขออนุญาตใส่ใส่ซับให้นางหน่อยนะคะเสื้อของคุณ รุจิรัตน์นะคะ ไม่มีเลยค่ะลืม ที่จะช้าลืมคิดค่ะ คิดว่าของลูกค้าคนไหนนะคะไม่ได้ถักนะคะเพราะว่า ไปกฐินนะคะ ไปกฐินเนาะ ไปกฐินแล้วก็ กลับมาเลี่ยงเข้าห้อง มีคนนู้นมาคนนี้มาก็ไม่ได้พักสักที ก็เลยเลี่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็อยากทำให้เพื่อนบ้านนะคะถ้าถักก็ ถ้าถักก็เสร็จเนาะเออนะคะ เอ่อตอนนี้คือเจ็บคอเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเจ็บคอใหม่หรือใหม่เก็บใหม่นะคะของสว่างนะคะนะเจ็บเรียบร้อยนะคะของคุณบุญลือนะคะแต่ยังไม่สอยซับนะคะเดี๋ยว เขาปรับผ้านมแล้วสอยซับก็ส่งได้เลยเนาะคุณบุญลือนะคะ ใส่ซับสีแดงนะคะนะ ต้องขอโทษช้าเพราะว่าอะไรไม่หมดส่งไม่ผิดไม่ถูกนะ <laughs> ก็พอดีแหละใส่กับสีอ่า ขาวดำให้นางก็โอเคถ้าใส่สีอื่นก็จะไม่เข้าเนาะเออถ้าใส่สีดำยิ่งเข้าเลยนะคะสีแรงและสีดำเข้าเลยนะคะ เข้ากับวันนะคะ เข้ากับอ่า เข้ากับเสื้อดอกเสื้อลงมานะคะดอกเสื้อลงมาเนาะแล้วคุณสุลืมใส่สีอะไรนะ สุน่าจะใส่สีนั่นเนาะ สุน่าจะใส่สีดำน่าจะเข้าฝา ขาวดำไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ รู้สึกมันหย่อนหย่อนลง คุณสัวลืมไปลายหนึ่งนะคะลายนี้แหละค่ะลายกำลังจะใส่นี่แหละลืม ลืมขาย ลูกซื้อมาแม่ลืม ไม่เป็นไร ขายอีกก็ได้ เพราะว่าเป็นงานเราเป็นบ้านเราเนาะ กุศลนะคะเวลาเราทำ ถ้าสำเร็จก็ ความสุขก็เกิดขึ้นขณะที่ทำเราก็สุขอยู่แล้วเนาะ ใครจะใส่งานขิดก็บอกนะคะ คอกลมก็ใส่ได้คอจีนก็ใส่ได้งานขิดแบบคุณสุใส่นะเห็นคุณสุใส่เมื่อวานไหมขิดสีแดงเสื้อขาวสบายสีแดงค่ะแล้วก็ถุงก็สีแดงชายสีแดงนะคะ เต็มยศของกาฬสินธุ์นะคะเพราะว่าเราอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ต้องใส่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ เดี๋ยววันนี้จะไปเอา อ่าสบายให้พี่สายสุรีสีแดงแล้วกับสีครามสุจะได้ส่งให้พี่เขาพี่เขาโอนตังเรียบร้อยแล้ว นะคะ โอนละพันหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้องโอนอีกสามสิบเก้าบาทค่าส่ง เดี๋ยวน้องขาดทุนเรียบร้อยนะคะโอเคตอนนี้เรามาพูดกันนะคะพูดกันคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุเนาะวันนี้วันจันทร์เนาะใครอยากกินอ่อมไก่ฝีมือสุบอกนะ เขาจินหอมพี่เขาบอกว่าจินหอมนะคะมา มาดูเสื้อของ คุณสุ สุวินีนะคะที่คุณสุสุมานะคะ คุณสุเจ็บเรียบร้อยค่ะนะคะ เจ็บคอเรียบร้อยนะคะ สวยก็ตามท้องเรื่องเลยนะ แต่นี่สวยแล้วค่ะนะคะ สวยแล้วนะคะและใส่ซับนะคะ ใส่ซับสี สีนี้ค่ะนะคะ ให้นางสว่างเห็นช่องไฟของนางนะคะ ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมคะ งามเลยนะคะ คุณสุ ยังไม่ได้ดูว่าอกเท่าไหร่ สุขาย สองพันแปดร้อย นะคะ เก็บเรียบร้อยเลยนะคะใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ ใครอยากได้ดอกบวบโดยที่ไม่ต้องรอนะคะสีนางสีกีบบัวนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ จุดได้สุดใส่สอย เอา สี่สิบสอง สี่สิบสามนะคะ สี่สิบสอง สี่สิบสามนะคะแต่ความยาวนางไม่ค่อยยาวมากนะคะ โอ้ ยาวยุยี่สิบสองยี่สิบสามนะคะ แขนก็ สิบเจ็ดสิบแปดก็โอนะนะคะ ใครจะรับนะคะ สองพันแปดค่ะนะคะสุดรังสรรค์ลื้อคอทั้งหมดทำใหม่เรียบร้อยนะคะ นะเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวถอยซับให้นะคะใครจะรับแล้วก็เสื้อของพี่ม้าเร็วมาส่งเมื่อกี้ โอ้แก้ปัญหาจะปวดหัวเลยค่ะ โอ้ย ของพี่ธิดานะคะ พอดีสะโพกใหญ่ ผ้ามันไม่พอนะคะก็เลยตัดเป็นแบบนี้กันนะคะต่อข้างใน เป็นป้ายแล้วก็หาสีโอ้โห นางสารช่าง อ่าเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้นะคะ ส่งให้วันนี้เนาะ โอ้ย โอเค เสร็จ เสร็จเสียที ช่างเขาคิดค่าต่อผ้าโอ้โหตั้งแปดสิบ คุณซื้อคิดลูกค้าเจ็ดสิบคุณใส่ต่อผ้าเยอะแล้วเขาวิ่งมาซื้อในเมืองค่าน้ำมันรถคงไม่ได้ค่ะ วิ่งมาส่งอีกนะวิ่งมาเอาอีกขับรถมาเอาที่อ่า อินทนินร้านกาแฟ แล้วก็ขับมาส่งที่บ้านคุณสุจากบ้านหนาดนะสิบโล น้ำมันไม่คุ้ม โอ้ยสงสารช่างเหมือนกันนะเออปกติเขาจะมาส่งส่งตามนั่นเขาตอนนี้พี่เขาจะใส่งานแต่งวันที่แปดกลัวส่งไม่ทันวันนี้ที่สี่แล้วไงคะทดการส่งอีกสามวันเนี่ยน่าจะถึงพอดีเนาะโอเคก็ทำให้ทำให้นะ กำไรไม่พูดกันแต่น้ำใจ น้ำใจเกินร้อยค่ะน้ำใจเกินร้อยไอ้กำไรคงไม่มี กำไรไม่มีอยู่แล้วค่ะเพราะขายผ้าถุงได้ห้าสิบบาทนะ ถ้าตัดได้ห้าสิบบาทแล้วก็หมดละค่ะ หมดค่าน้ำมันค่ะ กำไรร้อยหนึ่ง หมดแหละ ขอเจ็บในแป๊บหนึ่ง เสื้อของคุณรุจิรัตน์นะคะวันนี้ไม่เสร็จคนต้องเสร็จสุดต้องทำให้เสร็จถ้าไม่เสร็จสุดขึ้นสับปะรดไม่ได้นะคะสุมันคลาคลาคลาคสั่งนะคะต้องทำให้เสร็จนะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคุณบุญลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่งให้นะคะสอยซับก่อนขอเวลาสอยซับก่อน โอเคมาพูดผ้าถุงที่คุณสุใส่ขาวดำที่คุณสุลืมนะคะสีนี้เนาะนะ สองร้อยยี่สิบบาทอัดกาวเรียบร้อยนะตัดเย็บเรียบร้อยนะคะ นะคะคุณสุลืมว่า ลืมขาย ลืมขายเลยลูกว่านะคะ อ่ะพระกาวเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมันตังอยู่บ้านนี่แหละถ้าลืมขาย มัน <laughs> จะไปไหน มันไปไหนไม่ได้ ลูกค้าไม่เห็นใช่ไหมคะเออ ก็เป็นไปทั้งสุดนี่แหละค่ะนะคะผืนที่คุณสุใส่นะคะเบอร์หนึ่งนะคะสองร้อยยี่สิบบาทค่ะนะคะ ผืนที่สองนะคะ สีที่หุ่นใส่นะคะ สีที่หุ่นใส่นะคะ น้องเอว่าจะกลับวันนี้แต่ยังนอนอยู่กรุงเทพอยู่เลย เสียงอูอีอีโทรไปเมื่อเช้า นะคะ กล่องเนาะได้นะคะนะ แพรแพรวากาฬสินธุ์นะคะนะ สีขาวดำนะคะขาวดำเนาะ ซื้อไว้เลยไปงานขาวดำได้สบายใส่กับสีแดงได้นะโอเค สีแดงสีเมื่อกี้ก็ได้ค่ะนะคะสีที่ดอกบวบสีเมื่อกี้ก็ได้นะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลายมัดหมี่ค่ะนะคะแพรวากาฬสินธุ์เนาะ สีขาวดำค่ะนะคะ นะคะ ออกแห้งเรียบร้อยนะคะนะอัดกาวเรียบร้อยเดี๋ยวให้ตะขอไปคู่หนึ่งนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทค่ะปวดแขนค่ะสับไก่ ไก่น่องเดียว ไก่น่องเดียว สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ งานขอรักค่ะ สีดำล้วนค่ะ เหลืออยู่นะคะเหลือนิดน้อยนิดหน่อยอย่างละหน่อยหน่อยหน่อย สองร้อยยี่สิบบาทค่ะนะคะ ขอรักนะคะ บ้านคุณยายพี่เขยพี่เขยคุณยายคุณพ่อกับคุณแม่นะคะถึงสวัสดีท่านค่ะ พี่เขยเขาเสียค่ะ ไปกรุงเทพหลายวันนะคะแม่บ้านสุมาบอกนะคะแล้วก็ เจ้าครอบครัวไอ้ชาบู ชาบูหมาตัวที่มาหน้าบ้านสุแหละ ครอบครัวไอ้ชาบู อ่า แฟนแฟนเขาเสีย เขาเลยไม่เช่าบ้านหลังนั้นแล้ว เขาก็เลยจะพาหลานเขากลับบ้านเขา ปรากฏว่าเขาไปแล้วค่ะเรากุญแจเรียบร้อย ถูกว่าทำไมชาบูเป็นผอมๆเป็นเศร้าๆ เจ้าของบ้านทิ้งมันสรุปใครเลี้ยง คุณสุค่ะได้มาเพิ่มตัวนึง โอ้ชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต บันไดสวรรค์ค่ะ เพราะไม่ใช่ ลายนี้ค่ะ ลายนี้นะคะ ลายที่อยู่ในหุ่นนะคะ แต่เป็นดำ ลายที่อยู่ในหุ่นแต่เป็นดำเฟิร์มดำทอดำนะคะนะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ นะ นะคะ เน้นนะคะใส่สบายสบายนะคะโอเคค่ะ บันไดสวรรค์อยู่ไหนล่ะบันไดสวรรค์ค่ะ ลืมหน้าลืมหลังนะ อะไรบันไดสวรรค์ สองร้อยยี่สิบบาททุกผืนนะคะนะ ได้ดอกพุธค่ะ ดอกกระดุมเหรอ มันดอกกระดุมนะ ดอกเล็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 ก สองร้อยยี่สิบบาทค่ะกำได้เลยนะคะ กำได้เลยนะคะ ใส่สบายไปงานขาวดำนะคะบ้านหลังหนึ่งข้างบ้านคุณสุ กำลังจะไปงานแต่ง หลังหนึ่งกับหลังข้างหน้ากับหลังจะไปงานศพ ได้บอกไหมคะคนหนึ่งคือเคโอคุยกันใหญ่อันนี้เงียบกิ๊บ งานศพ นะ ก็มีแค่สุขกับทุกข์แค่นั้นเอง ลายดวงตาสวรรค์ดอกเล็กๆนะคะ ดวงตาเล็กๆนะคะ ถ้าเรารับได้นะคะ สุขก็จะสุขเกินไปทุกข์ก็อย่าทุกข์เกินจมจนจน จมปักกับมันนะคะ เอางี้แล้วกัน แล้วเราก็จะทุกข์น้อยนะคะอ่ะ นะจะบูดเลาะไปเลาะมา ลายไทยกนกค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะมันใหม่เลย มันใหม่เลยนะคะแพรวากาฬสินธุ์นะ สีดำค่ะนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอ้าบันไดสวรรค์เข้ามาอย่างนี้โอ้สุมาลาเอ้ย ลายไทยค่ะลายผนังวัง ลายไทยนะ เหลืออย่างละพื้นสองผืน ใครทันใครได้นะคะไม่มีบ้านไหนไม่ตายนะคะไม่มีบ้านไหนไม่ได้ใส่ขาวดำนะคะต้องได้ใส่ขาวดำทุกบ้านนะคะรับรองนะคะรับรองได้เลยเนาะ รับรองได้เลย โอเคงั้นสุก็จะอิงนะคะโอเคพอดีน้องที่เขาขายอ่ารถพุ่มพวงนะคะเข้ามา ต้องขอโทษเขาด้วย เพราะว่าเขามาเปลืองน้ำมันนะเออแต่วันนี้ก็สุซื้อมาหมดเลยตะไคร้ต้นหอมใบแมงละโอ้ซื้อมาเยอะ ซื้อเก็บไว้ตู้เย็นนานๆไปตลาดทีปีหนึ่งไปครั้งหนึ่งเลยซื้อมาเลยนะคะ เปิดไฟก็ได้เด้อน้องเด้อ เรามาซื้อผ้าถุงด้วยนะคะ มามาขายในงั้นก็คุณสุก็จะพูดในเรื่องที่ว่าอยู่กลางๆนะคะเดินสายกลางว่างั้นเถอะนะคะก็เปรียบเหมือนพินใช่ไหมคะอ่าเราตั้งพินตึงไปสายก็ขาดนะคะเราทำหย่อนไปเสียงก็ไม่ไพเราะนะคะงั้นก็ก็ขันอยู่กลางๆชีวิตคนเราก็เหมือนกันเนาะนะ จ้ะเข้าห้องน้ำได้เลยจ้ะ ข้างในของพี่สุค่ะ ไม่ได้ขายค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะนะก็ถ้าเราถ้าเราไป ดีจนดีเกินไปสุดขั้วเวลาเราทุกข์เราก็จะทุกข์เกินไปนะคะแต่ถ้าเราทุกข์เราก็จะจมปักกับมันมากเราก็จะไม่ทุกข์นานเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่มีอะไรที่คงถาวรนะคะส่วนงานงานบุญงานกฐินก็รอไปกฐินอีกทีก็วันที่สิบนะคะคุณสุจะไปที่วัด ตาปูนะคะดอนตาปูนะคะที่หำแหนะคะก็จะนัดพี่อ้อยนัดน้องหนิงทุกคนก็พี่แดงก็ไปบัวผันเพราะว่าคุณแม่คุณแม่พี่บัวผันเขาตั้งต้นเงินหนึ่งหมื่นบาทก็เขาเขามาเชิญถึงบ้านเราก็ต้องไปนะอีกอย่างก็คือมันใกล้บ้านบ้านบ้านเพื่อนบ้านอ่าเพื่อนคุณสุด้วยและบ้านตัดผ้าถุงด้วยนะคะงั้นเราก็รอไปงานบุญอีกวันหนึ่งก็คือวันที่สิบนะคะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของงานกฐินเนาะทางงานคุณสุก็ทำมารักษาเมื่อวานนี้คงจะเห็นอ่าโรงทานของเราเรียบร้อยนะเห็นน้องโอ๊ตน้องอันแล้วก็น้องกัปตันเรียบร้อยพี่หญิงเรียบร้อยนะคะโอเคธรรมรักษาใครต้องการไหนก็ทักมาแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ